ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับมาพบกับ พี ซี อาร์ Story นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผนของมูรินโญ่นะครับ José Mourinho นะครับ เป็นแผน สาม สอง สาม สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาลงแรงนะครับ จะมาดูกันว่าแผนของ José Mourinho นะครับ จะ เล่นได้ดีไหมนะครับ อันนี้เป็นแผนหลังสามนะครับ โอเค กดเริ่มกันเลยครับ มาครับเกมนี้นะครับ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เจอกับ คุณสมชายนะครับ นี่จะเป็น
These are indeed conditions
แผนของโชเซ่มูรินโญ่นะครับผม
The backdrop here, picturesque, idyllic.
มาครับ ฝั่งผมเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ
One of the best days of the footballing calendar,
ตรงนี้ มา ส่งให้มูลเลอร์ครับมูลเลอร์จ่ายให้ตอเรส ตอเรสยิงข้างซ้ายครับแหมแต่ติดคานครับผม มาที่ไลอันกิกครับ ไลอันกิกเลี้ยงมาเรื่อยๆ ส่งให้สตีเฟนเจอรัดเจอรัดแทงมาที่เจินครับ
And here's Eto'o.
เอโต้ยังไงครับแหมจ่ายแล้วติดครับ เอ้า โอ้โห สมอลลิงนะครับ จ่ายไปติดที่โยฮันครับครับ
And the through ball is intercepted.
โยฮันครับทำ ไงเอโต้ได้ไหมไม่ได้ครับ
Now it's Eto'o.
ซานโช
Sancho.
ซานโชแทงยาวๆให้มูเลอร์ มูเลอร์จ่ายต่อให้เฟอร์นันโดตอ
And here's the chance to counter.
เรส
Now it's Torres.
แล้วตอเรสยิงเข้าไปเลยครับผม
And
แม่
there it is!
ลูกนี้ครับ ตอเรสหาช่องดีครับ ผม
Earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
เอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่ง ศูนย์ครับผม
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one.
ต้องมาคอยดูนะครับว่าบาร์เซโลนาจะแก้ เกมยังไงนะครับ
And how about the timing of the pass and run?
ตอน นี้เอาเสียบอลให้ฟัน
They've worked it before and no doubt they'll work it again.
ไดฟันไดมาที่ซานโช ซานโชส่งมาที่เจอราร์ด เจอราร์ดแทงมาให้
Well, that has certainly made things interesting.
แม่แต่ติดปุโยครับ ส่งมาที่เวล่า จ่ายมาที่ เจอราร์ดเจอราร์ดแทงมาแล้วกี้ครับแล้วทำไงครับ
Here's another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
จะปั่นไหม จะปั่นไหม
And he's had a shot!
แม่ยิงเลยครับแม่ชนเสากระเด็นเข้าไปเลยครับผม
Pulled themselves right back into it.
แม่ลูก นี้สวยงามครับไลอันกิก โอ้โห ยิงเข้าไปชนเสาและ
You know, thinking about that, I think they've decades to get the ball in
กระเด็นเข้าโกไปเลยนะครับเอาละครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
They really commit forward in numbers too.
บอลอยู่ที่จิเบโตซิวา
It's all very well drilled.
ครับ จะส่งให้ตอเรสแม่แต่ติดเวล่าครับ เวล่าทำไง
Has certainly made things interesting.
ส่งและติดนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดส่งให้
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
โยฮันครับโยฮันครับ
You can easily lose focus and then back
ทำไงครับ ส่งลูมินิเก้แม่แต่ติดกองหลังครับผม
then
โรนัลดินโญ่
Hoists it forward, well positioned to make that interception.
แม่จะ จ่ายแต่พลาดครับผม เบเกนบาเออร์ส่งที่เนย์มาร์ เนย์มาร์เบิ้ลมาที่เอโต้นะครับ
And here's Eto'o.
เอโต้ยิงแม่แต่ติดกูตัวครับ กูตัวยังหนึบอยู่นะฮะ
Great save, real class.
Eto'o really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
มาดูลูกเตะมุมลูก นี้นะครับที่ไลอันกิก ไลอันกิกเปิดมุมเข้ามาแม่
Keeper has beaten it away.
โกชกเข้าไปได้นะครับ แล้วปั่นลูกนี้แม่แต่หลุดกรอบออกไปเยอะนะครับ
And the shot! Oh,
บอลอยู่ที่กูตัวครับ แล้วกูตัวทำไง อ๋อ เล่นสั้นครับผม สมอลลิง สมอลลิงจะจ่ายแล้วติดโจฮันครับครับ ซานโชรับบอลได้ครับ ส่งยาวๆให้เจอราร์ดเจอราร์ดทำไงครับ
And it's played forward. Now it's Gerrard.
แม่ติดโปโยครับ โปโยทำไง ส่งให้ไลอันกิก ไลอันกิกแทงมาให้โยฮันครับ
Options out wide.
เปิดไหม แหมเปิดไปติด
Ball needed to be better there.
วานไดครับผมจุกไปหนึ่งทีครับ
It's a wasted chance.
<laughs> แล้วมาดูเตะมุมลูกนี้ของเนย์มาร์ครับ เนย์มาร์จะเปิดไหม เปิดมาแล้วมงไหม มงไม่ได้ครับผม
Spain attempts a clearance.
ไลอันกิกเบิ้ลไหมครับ เบิ้ลไหม แหม ไม่ยิงครับ ส่งให้วิลา วิลาทำไง
Vieira.
ส่งให้แคมเบล แคมเบลทำไงครับ ม้วนอยู่ ลูมินิ เก้ซัดไม่แหม
Oh, what a ball!
ติดของหลังไปอีกแล้ว เตะมุมอีกครับ มาดูลูกเตะมุมของไลอันกิกส์นะครับ เปิดมาแล้วมง มงเข้า
Towering header!
เฉียดไปนิดเดียวนะครับผม
Enough try. Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
แหมจังหวะมงนี่นิดเดียวเองนะครับ มาแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่เนย์มาร์ครับ เนย์มาร์จ่ายมาที่โรนัลดินโญ่ เบิร์นมาที่ตอเรส ตอเรสทำไงครับ
Now it's Torres.
โอ้โห แล้วยิงด้วยข้างเท้าด้านซ้ายนะครับผม แต่ออกไปนะ
Wasn't easy.
โดนโกปัดได้นะครับผม
Fernando Torres is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
แล้วมาดู ลูกเปิดมุมของโรนัลดินโญ่นะครับ ทำไงครับ
A lovely little footballing moment.
เปิดเข้าไป มงได้ไหม มงเข้าไป ไม่แต่ติดเซฟครับ โรนัลดินโญ่ทำไง ทำไง
Yeah, that tries to clear.
ส่งให้ลา โฮ ลาโฮทำไงครับ เบิร์นมา โอ้โห แต่ผิดครับ ซานโชมา แหมแต่ติดกิกอีกแล้ว แฮนกิกทำไงครับ มาแล้ว เลี้ยงมา
Sancho really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
เลี้ยงมา สเวนเจอราร์ด เบิร์นมา ที่เอโต้ครับ เอโต้มง ส่วนครับเบิร์นครับ สองคน แหมแต่ติดจิเบโตซิลวานะครับ
Himself into trouble and he's lost it.
มูลเลอร์ทำไงครับ มูลเลอร์ส่ง เอามัวอยู่ครับตอนนี้
Battles to win it back.
ไลน์กิก มาเจอราร์ดครับ วีเอล่า แทงมาที่โดมินิเก้ ทำไงครับ แหม เจอราร์ดลงมารับลูกได้ครับ
Danger.
ซานโช โรนัลดินโญ่ครับ แล้วแทงครับ ผ่านไหม เบิร์นอยู่สองคนครับ ทำไง ตัวไรทำไง ยิงเข้าไปแล้วครับ อีกหนึ่งประตูเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ จากเฟอร์นันโด ตอเรส
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
แม่ลูกนี้ เล่นเบิ้ลกันอยู่สองคนนะครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
เอาแล้วครับ บาร์เซโลนาจะแก้เกมยังไง ตอนนี้อยู่ที่เอโต้ครับ โยฮันครับ
So we have a breakthrough.
ทำไงครับ ส่งเจอราร์ด
Now how will things develop from here?
เจอราร์ดจะ จะส่งแต่ติดเจอ
It's so often the case with goal scorers, little...
ราร์ดอีกตัวหนึ่งนะ แอมูลเลอร์ แม่แต่หมดครึ่งแรกไปครับผม
So a really good half.
เอาละครับเกมกำลังดูเดือดเลยครับ
Three goals and just one separating them.
เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันครับผม
The call, Peter, isn't it? I mean,
แต่ตอนนี้ หาดูครับเปลี่ยนตัวก่อน
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial.
มุสเซล่ามาครับ
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
โอเค ครับมา ชมเกมครึ่งหลังกันครับ
Well, it remains very delicately poised, and based on the, the progress we've seen through the first forty-five minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist and turn.
เริ่ม ที่ บาร์เซโลนาครับ ส่งมาที่ โยนครับโยนครับทำไงครับ แม่แต่ติด วันได้อีกแล้ว
It certainly would be indeed.
ซันโชส่งเจอราร์ดเจอราร์ดจะแทงครับ
Liverpool leading by one in a finely poised game.
แม่ ติดครับ
It is intriguing to watch and could easily go either way.
ไลอันกิกครับ ทำไงจวนครับยานครับโรเมนิเก้โรเมนิเก้แทงแล้วแม่
We're already back underway here.
กุตัวนะครับวิ่งออกมารับบอลได้ครับ กุตัวเล่นไวนะครับส่งเนย์มาร์เนย์มาร์มุเซล่าครับเล่นกันอยู่สองคนครับ แล้วเบิ้ลครับชิ่งสองคนครับ
Musiala, good idea, just poorly executed.
แม่แต่ ติดเวลาเวลายืนตำแหน่งดีครับ
Tried to play it through.
แต่ตอน นี้บอลตก
Probed the pass with an intelligent run.
มาอยู่ที่มูลเลอร์ครับมูล เลอร์แทงมาที่เจอราร์ดเจอราร์ดเบิ้ล แหมแต่ติดนะครับโอ้ล้ำหน้าไปแล้ว
Caught offside that time.
บอลอยู่ที่ปีเตอร์เช็คครับ แหมแล้วส่งสั้นเอาเฟอร์นันโดตอเรสทำ ไงเอาจะยิงโอ้โหโดนสไลด์อย่างน่าเกลียดครับโอ้โหสไลด์แบบนี้นะครับ
And that could be trouble.
แม่ฟาวไปเลยครับโซแคมเบลสไลด์แบบนี้ครับเป็นลูกฟรีคิก ของ
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
ลิเวอร์พูลนะ ครับอยู่ที่เจอราร์ด เจอราร์ดเล่นสั้นครับเฟอร์นันโดตอเรสแล้วเข้าซ้ายปั่นลูกนี้
And here's Torres on the pop!
แม่ติดปีเตอร์เช็คนะครับ โอ้โห บินจริงๆนะปีเตอร์เช็คครับสเตเฟนเจอราร์ดเล่นไว้แล้วโอ้โหทุ่มไปติดเนย์มาร์นะ ครับ
It's the throw, it's well read.
บอลเวล่า
Vieira.
แทงทะลุมาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์ทำไงเลี้ยงอยู่ยังเลี้ยงอยู่ครับ ส่งเฟอร์นันโดตอเรสตอเรสโยฮันครับเบิ้ลอยู่สองคนครับแหม
Here's Torres.
วันไดนี่เล่นดีมากเลยนะฮะ
That's what has to be done now, no question about it.
ซันโช เบิ้ลเจอราร์ดเจอราร์ดแทงมูลเลอร์ ครับมูลเลอร์ทำไงแทงมาซานโชซานโช
Has just had some of it, isn't it, Jim? Just has to be done.
ตอเรสครับตอเรสหาช่องแล้วยิงโอ้โหยิงเร็วไปหน่อยนะ ใจร้อนไปนิดหนึ่งนะคนเล่นนะฮะ
Oh, what a wonderful stop!
<laughs> แล้วเล่นไวครับมาที่โซแคมเบล
Keeper really dug out his defence then.
ส่ง มาที่เจอราร์ด
A magnificent effort.
เจอราร์ด แหมแต่ติดซานโชอยู่ครับ มูลเลอร์มูลเลอร์
And it's Muller.
โอ้โห
Loose ball.
มาที่มุเซล่ามุเซล่าเปิดกระดกขึ้นมา
Musiala goes long.
มูลเลอร์ทำไงโอ้โหไม่ได้ครับ เดเช็คยิงเปิดบอลขึ้นมาเลยครับ ผม
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there. Clearly is miffed,
แหมยังขลุกขลิกอยู่ครับ เฟอร์นันโดตอเรสทำ
having made the run and not been picked out.
ไง มีสองคน ลันกิกลันกิกเลี้ยงเลี้ยงมา เลี้ยงปั่นไหมปั่นไหม
He's left his man. Got a sight of goal here, and he's gone for it!
ปั่นไหมครับ ยิงแล้ว โอ้โหติดเซฟครับแม่หนึบจริงๆครับที่บอกกูตัว
Fine save!
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับผม
Giggs, A tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
มาดู ลูกเตะมุมครับอ่า กดพักไปแล้ว โอเค มาดูตัวที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เป็น ฮาแลนด์นะครับขึ้นแทนเฟอร์นันโดตอเรสครับ แล้วก็ อืม ตัวไหนดีล่ะ โอเคมาราโดน่าแทนมูลเลอร์ครับผม โอเค เนย์มาร์สลับตำแหน่งครับ แหมจะเอา มาเน่เปลี่ยนแทนมุสเซล่านะครับ แต่ลืมไปเปลี่ยนครบสามตัวแล้วนะฮะ <laughs> โอเค มาครับต่อกัน มาดูลูกเตะมุมนะครับของฝั่งบาร์เซโลนาเนย์มาร์เปิดขึ้นมาแล้วมงได้ไหมมงไม่แล้วเฟอร์นันโด ตอเรสจะซ้ำแล้วติดครับ ฮา แลนด์มาไม่ได้
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
ครับเจอราร์ดอยู่นี่เจอเจอราร์ดและอันกิก อันกิกส่งมา โอเว่นโอเว่นทำไงครับพลิกแล้วทำไงแหมติดกองหลังเยอะเหลือเกินครับมูเซียล่า
to still deliver.
นี่มูเซียล่าจะส่งแล้วติดเวียร่าครับแคมเบลเบิร์นมาที่กิก กิกมาโอเว่นโอเว่นทำไงเข้าขวาแล้วยิงหลุดกรอบไปนะครับแหม
So close to drawing level.
โอ้ถ้าเข้านี่ รอเลยนะโอ
Well, they can't hide away from how important that was.
เว่น เริ่มกันใหม่ครับกูตัว เล่นบอลสั้นนะครับมาที่สมอลลิงสมอลลิงจ่ายมาที่
Smalling drives it forward.
ซานโช เจอราร์ดกับซานโชเบิ้ลกันอยู่นะครับ
Gerrard.
ซานโชเลือกยังไงโอ้โหแล้วโอ้โหส่งพลาดครับติดคริสเตียโนโรนัลโด
Sancho needed to come up with a better ball.
แทงมา ที่เฟอร์นันโดตอเรสตอเรสแล้วโอ้ โหปั่นได้เอาไม่อยู่
Ah, that just required a bit more
เอาสมอลลิงก็ไม่อยู่ครับ
to reach its target.
ตอเรส แหม โอ้โหติดสมอลลิงครับดีสมอลลิงเข้ามาทันนะครับผม
No, I stand corrected, it's a corner.
แล้วกลายเป็นลูกเปิดมุมนะครับ ไลน์คิกเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วมงไม่ได้ครับผม กูตัวชกออกมาแล้วติดไลน์คิกไลน์คิกปั่นไหมไม่ปั่นเวียร่าแล้วยิงเข้าไปแล้วติดจิบโตซิลวานะครับออกไปเป็นลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับผม บาร์เซโลนาได้ลูกเตะมุมครับเนมา
Defend this with your lives.
เปิดลูกนี้แล้วแคมเบลทำไงมงครับแหมแต่ติดซิลวาอีกแล้ว มาที่โอเว่นโอเว่นมงมาที่เนมาเนมาทำไงเดอันคิกครับเบิร์นมาที่เจอราร์ดเจอราร์ดเบิร์นมาเนมาแล้วจะปั่นลูกนี้โอ้โหกู้ตัวกระโดดเซฟอีกแล้ว แล้วโยนยาวขึ้นมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์มาที่เนมาครับเนมาทำไงครับ เนมาเปิดขึ้นมามาราโดน่าทำไงโอ้โหเสียจังหวะครับ
Accuracy.
ฮาแลนด์จับเบิ้ลกับมาราโดน่าครับ โอ้โหแล้วสไลด์ปูโยฟาวไปดีครับ
Fell there.
เบคเคนบอเออร์เล่นไว้โอ้โหแล้วจบไปแล้วครับเกมนี้
And blows his whistle.
แม่สนุกจริงๆครับ
Whatever the shortcomings of either game to watch.
คนพากย์ก็เหนื่อยด้วย <laughs> โอเคครับ
One
เดี๋ยวมาดูไฮไลท์นะครับ
thoughts on today's
ของแผนโชเซ่มูรินโญ่นะครับ สาม สองสามสอง
Game
นะครับ
which was about hammering away in central positions, and it paid off. For me, they were consistent and relentless. Well, let's go to Jim Beglin. Be by the nice.
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับพิซซ่าสตอรี่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ